3 สเต็ปง่ายๆ รับเงินคืนภายใน 3 วันกับ MIDEA X-TREME Save โปรสุดคุ้ม ยกกำลัง 3 เย็นกาย สบายกระเป๋า ขั้นแรก เข้าไปที่เว็บไซต์ www.mydeahotpromotion.com กรอกรายละเอียดและส่งเอกสารตามเงื่อนไขให้สมบูรณ์ ขั้นที่ 2 รอเจ้าหน้าที่ตรวจเอกสารการขอรับเงินคืน ขั้นที่ 3 รับเงินคืนผ่านทางบัญชีธนาคารของลูกค้าภายใน 3 วัน Forest Series รับเงินคืน 1 เดือน มูลค่า 450 บาท Extreme Series รับเงินคืน 1.5 เดือน มูลค่า 675 บาท Mission Series รับเงินคืน 2 เดือน มูลค่า 900 บาท Ultimate Comfort Series รับเงินคืน 3 เดือน มูลค่า 1,350 บาท ลงทะเบียนรับเงินคืนได้ที่เว็บไซต์ หรือสแกนได้ที่นี่ หมดเขต 15 กรกฎาคม 2563 เฉพาะร้านค้าที่ร่วมรายการ